สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับเป็นไงวันนี้หน้าขาวเลยนะครับวันนี้ช่วงนี้ต้องขึ้นกล้องหน่อยครับก็วันนี้นะครับอ่ะ ก๊อฟจะพาทุกท่านมารับชมนะครับ Ford Everest นะครับวันนี้มาในตัวท็อปที่สุดนะครับเป็น limited ของ Ford นะครับ500 คันทั่วประเทศนะครับเป็น Ford Everest Platinum ครับนี่นะครับหลายท่านที่ติดตามก๊อฟเนี่ยครับจะเห็นมาแล้วนะครับว่าก๊อฟรีวิวไปเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับวันนี้จะได้เห็นรถสีขาวนะครับเดี๋ยวก๊อฟพาไปรับชมเนาะวันนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะครับเมมผมเหลืออยู่ประมาณ11 นาทีนะครับก็ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่เลย หรูหราสุดๆดูดีสุดๆนะครับ New Ford Everest Platinum นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรนะครับ250 แรงม้านะครับแรงบิด 600 นิวตันเมตรนะครับเกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดนะครับเป็น e-shifter นะครับมาพร้อมกับระบบช่วยจอดจอดเทียบข้างออกจากเทียบข้างจอดเข้าซองให้นะครับนี่วันนี้มาในสีขาวมุก นะครับ หล่อมากเดิมๆเลยนะวันนี้เดิมๆเลยแจ้งก่อนเลยนะครับนี่สีขาวมุกนะครับ ดูมุกเราสิ โหเล่นไฟมากๆนะครับอ่ะเรามาดูครับ ด้านหน้านี่เดิมๆเลยนะครับอะคริลิกคำว่าแพลตินัมครับ นี่ติดมาจากโรงงานนะครับแล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะครับพวก ตัวตัดตัวรถเนี่ยจะเป็นโครเมียมแบบ ด้านนะครับ เป็นสีด้านนะครับแล้วก็รังผึ้งเนี่ยก็จะเป็นสีดำเนาะแล้วก็ตัดตัวโครเมียมพวกนี้นะครับก็จะเนี่ยครับให้เล่นดูมีมิติถ้าเกิดเราเล่นกระแสงนะครับก็สวยงามนะครับโลโก้น้ำเงิน นะโลโก้น้ำเงิน นะครับ ไฟเป็น Matrix LED นะครับก็ไฟตัวท็อปก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเป็นไฟ LED เป็นโปรเจคเตอร์แยกสูงต่ำนะครับมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟหน้าครับไฟตัดหมอกเป็น LED แล้วก็ตัดโครเมียม นะครับชายกันชนเป็นสีเงินนะครับมีห่วงลากคู่หน้านะครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมีกล้อง360องศา มีระบบรักษาเลนมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินมีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อนะครับ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับใต้ท้อง นะครับมี ติดกันแข้งมาหมดแล้วนะครับจากโรงงานนะกันมอเตอร์กันแข้งนะครับตัวกัน transfer แล้วก็กันถังน้ำมันที่เป็นพลาสติกติดมาหมดแล้วนะครับก็คือ full set มาเลยเนาะนี่สวยงามมากนะครับด้านหน้าหรูหรามากๆนะครับอ่ะเรามาดูที่ด้านข้าง นะครับ ตัวคิ้วนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับคิ้วเป็นสีเดียวกับตัวรถ ระบบเบรกแน่นอนครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับล้อแม็กนะครับโดดเด่นและสวยงามมากๆนะครับขนาด21นิ้วสเปคยาง275 45นะครับ R21 เป็นยางตัวเดียวที่ติดมาจากโรงงานเนาะที่เป็นกู๊ดเยียร์แล้วสเปคยาง275นะครับ ของ Ford เนี่ยเป็น255หมดนะครับแต่ก่อนมี285ก็คือRaptor นะครับที่เป็น BF เนี่ยครับตัวนี้เป็น275นะครับ สุดยอดมากๆสวยงามนะครับ แก้มนะครับ V6 คีบระบายความร้อน ตัว ครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้เป็นไฟเลี้ยวมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับมีเตือนจุดบอดนะครับ blind spot เนาะเตือนด้านข้างราวหลังคานะครับเป็นแบบยก นะครับ แพลตินัมกับ Wildtrak เป็นแบบยกนะครับแล้วก็มี moonroof นะครับหลังคาเป็นหลังคาดำนะครับจากโรงงานนะ หลังคาดำจากโรงงานตอนที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้รถสีดำบางทีมองไม่รู้เรื่องเนาะอย่างนี้จะชัดกว่านะกันสาดแท้ครับ ฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้เบ้ารองมือเปิดเป็นแบบฟิล์มใสนะแล้วก็ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถมีระบบ smart key มีคำว่าแพลตินัมบันไดตัดเงินนะครับ ช่วงล่างด้านหลังเป็น One Link นะครับเป็น One Link นะครับช่วงล่างตัวเดียวกับ Land Rover เนาะ แล้วก็ มี AdBlue นะครับเราเติมไปให้เต็มถังนะครับแล้วก็มีให้อีก2แกลลอนนะครับ2แกลลอนก็เทียบเท่ากับอีก1ถัง นะครับ นี่ ด้านหลัง นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไล่จะได้เห็นไฟไปด้วยเนาะ นะครับก็ วันนี้ใส่ผ้ายางเป็น 5D 6D นะครับแล้วแต่คนเรียกเนาะนะครับ เป็นดำแดงนะครับเบาะคู่หลังเป็นไฟฟ้านะครับปรับเปิดปิดจากตรงนี้นะครับเป็นไฟฟ้าพวกนี้เป็นกันหนีบ นะครับเป็นกันหนีบนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ไม่มี hands-free นะครับไม่มี hands-free เนาะนี่แล้วก็มี ไฟ welcome นะครับรอบทิศเป็น LED เห็นไหม อ่ะไฟท้ายเป็น LED Signature นะครับฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3มีน้ำล้างกระจกมีปัดกระจกมีไล่ฝ้านะครับแล้วก็เป็นคำว่าแพลตินัม เนาะ มีไฟตัดหมอกหลังนะครับ ระบบด้านหลังก็มีระบบเตือนกันชนมาถอยแล้วก็ระบบช่วยเบรก นะครับ หรูมากครับผมบอกเลยสวยมาก ผมรีวิวข้างนอกเร็วนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ standard เนาะ เบาะนะครับอ่ะ แอร์เอาแอร์ก่อนก็ได้แอร์ด้านเป็นแอร์ราวนะครับเป็นแอร์ราวเบาะแถว2เป็น manual นะครับ มีปรับอุ่นเบาะนะครับข้างหลังมีแต่อุ่นนะครับมีแต่ความร้อนนะแยกนะครับ40 60เนาะ มีปลั๊กไฟ USB Type A Type C แล้วก็ปรับพัดลมแอร์จากด้านหลัง นะครับ B&O ลำโพงเป็น B&O ทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นลายไม้ นะครับ กระจกเป็นออโต้4บาน นะครับกระจกเป็นออโต้4บาน นะครับ มี Memory Seat นะครับมี Welcome Seat นะครับก็ เนี่ยตอนกดปุ๊บ พวกนี้ครับตอนขึ้นไปตอนเราปิดปุ๊บเบาะก็จะเลื่อนนะพวกนี้มีหมดนะครับนะเป็นลายไม้ มือเปิดเป็นแบบซ่อน ติด scuff plate เอเวอเรสต์นะครับ เบาะนะครับตัวนี้เป็น10ทิศทางนะเป็นเบาะตัวเดียวเหมือน Raptor นะมี10ทิศทางนะครับมีอุ่นเบาะเหมือนกันนะครับเนี่ยที่เป็นร่อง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 เนี่ยนะครับด้านหน้านะครับจะมีเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะเดี๋ยวผมพลิกพาขึ้นไปดู ปึ๊บ เปิดปิดฝาท้ายเห็นไหมเปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับพวงมาลัยไฟฟ้า จอ12นิ้ว นะครับจอ12นิ้ว กระจกมองหลังตัดแสง USB เป็นแพลตินัมนะครับเป็นเกส2ชั้นมี ambient นะฮะ ตัวนี้มี slow มีไฟ นะครับมี slow มีไฟ ม่านบังแดดสไลด์ได้นะครับ ม่านบังแดดสไลด์ได้นะครับลำโพง B&O เหมือนที่ผมบอกนะครับทุกครบทุกจุด นี่ไฟโซนเนาะแล้วก็12นิ้วนะครับจอกลาง Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับดูข้อมูลแจ้งเตือนนัดเข้าศูนย์ทำอะไรได้หมดเลยนะครับเรียกรถสไลด์แอร์อิสระแยกซ้ายขวา นะครับ มีอุ่นพวงมาลัยฝั่งคนขับจะมีให้เลือกระหว่างอุ่นพวงมาลัย นะครับแล้วอุ่นเบาะแล้วก็ปรับความเย็นเบาะนะครับฝั่งคนนั่งข้างจะมี อุ่นเบาะกับปรับความเย็นเบาะนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะสีจะคนละสีนะครับแดงกับน้ำเงิน นะครับ แล้วก็มี wireless charge USB Type A Type C นะครับเกียร์ไฟฟ้า เล่น manual ได้ เบรกมือไฟฟ้านะครับมีโหมดออฟโรดนะครับก็ โหมดออฟโรดก็จะมีควบคุมความเร็วลงเขา นะครับมีควบคุมความเร็วลงเขามี diff lock นะครับนี่มีให้ตัวนี้มีวัดแรงดันลมยาง เนาะมีระบบ auto start stop นะครับ มีระบบช่วยจอด ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย ชุดเดียวกับ Raptor นะ ขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time ที่สามารถปรับเป็น all wheel drive ได้นะครับ นี่ ทำให้ขับ ง่ายขึ้นนะได้ทุกสภาพถนนนะครับ เกก็จะตรงกลางก็จะมีที่วางเหรียญเนาะกับตัวยางรองข้างล่างนะครับ เตือนการหลับในมีนะครับ ครบทุกอย่างครับตัวนี้ หรูหรามาก ผมชอบ Memory Seat มาก บอกเขาสุดจริง นะครับแต่ก็ต้องดูแลนะครับว่าเนี่ยตอนไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องดูแลรักษาทำความสะอาดนะครับอะไรที่ออปชั่นมันมีก็ต้องดูแลทำความสะอาดด้วยนะครับการใช้งานก็จะได้สมบูรณ์ นะฮะ สวยมากๆ หรูมากๆนะครับแล้วก็เป็นเครื่องใหญ่ เครื่องหนึ่งนะครับของทั้ง Ford นะครับที่เป็นดีเซลเป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ก็ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ